สวัสดีครับ ผมแบงค์จากทีมงานสยามเว็บไซต์นะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นของเว็บไซต์นิยายนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ ตัวเว็บไซต์จะปรากฏฟังก์ชันให้ select ภาษาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็น standard เว็บไซต์มีทั้งหมด 4 ภาษานะครับ มีอังกฤษ จีน ไทย แล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะนี่นะครับผม สามารถเลือกภายในเว็บก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการล็อกอินนะฮะ ที่สมัครสมาชิกไว้แล้ว อันนี้ test ในคอมพิวเตอร์นะครับ ในรูปแบบ PC นะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามานะครับ ตรงด้านบนก็จะเป็นเมนูนะฮะ เมนูที่เกี่ยวกับ Account นะฮะ นี่ฟังก์ชัน Account แล้วก็จะปรากฏแสดงชื่อหรืออีเมลตรงนี้นะ ก็จะมีเมนู My Account เนี่ยที่เอาไว้ดู Dashboard Order Payment ของเรานะ Account Detail เปลี่ยนรหัสผ่านอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็น My Book ก็คือหนังสือที่เคยซื้อเอาไว้นะฮะ นี่นะครับที่เราซื้อไว้นี่นะ Budget ก็คือซื้อแล้วเนี่ย สามารถถ้ามีคำว่าฟังก์ชันที่เป็นสถานะแสดงว่าอ่านนะฮะผม ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านได้นะครับ อ่านนิยายเรื่องนั้นได้ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาให้นะครับ มี 2 ฟังก์ชัน จะมี Reading Mode นะฮะ ก็คือสำหรับอ่านหนังสือนะครับผม โหมดอ่าน คืออ้างอิงจากเอกสารตรงนี้นะฮะ ก็คือจะเป็นสีที่ถนอมสายตานะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Dark Mode นะฮะ Reading Dark Mode นะฮะ ตัวนี้ก็คือออกจากโทนสีดำนะฮะ ก็ถนอมสายตาเหมือนกันครับไว้อ่านตอนกลางคืนนะฮะ นี่ฮะ ครับ กลับมา Account นะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงตัว My Book ไปแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนนิยายนะครับ เนี่ยสมาชิกสามารถเขียนนิยายได้ หรือเพิ่มนิยายเสียงได้นะครับ หรือเพิ่ม Entertainment ได้นะครับ ในเบื้องต้นในเฟสที่1 แอดมินอาจจะเพิ่มเองทั้งหมดทำการตลาดเพื่อจะดึงลูกค้าให้มาสมัคร member ก่อน แล้วก็มาซื้อนิยายของเราก่อนนะครับผม ส่วนต่อมานะฮะก็คือจะเป็นเรื่องของ Coin นะฮะก็คือการเติมเงินนะฮะในส่วนนี้ก็คือเติมเข้ามาแล้วก็ส่ง statement เข้ามาแอดมินก็จะทำการ approve นะฮะ status ตรงนี้ฮะแอดมินจะสามารถ approve ได้ฝ่ายเดียวนะครับผม ส่วนต่อมานะครับก็คือจะเป็นการถอน Coin นะ ตัวนี้ก็จะเป็นการแจ้งว่าเราจะถอนเท่าไหร่นะฮะ เมื่อเราแจ้งไปแล้วแอดมินเขาก็อนุมัติแล้วเขาก็จะกดโอนเงินให้เรานะครับประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะฮะ ก็จะเป็นออกจากระบบแล้วฮะ นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงคร่าวๆก่อนนะครับเป็นภาพรวมนะ แล้วก็ตัวในรายละเอียดของเว็บไซต์ก็จะสามารถแชร์ผ่าน Facebook Line แล้วก็ Twitter ได้นะ แสดงการ เข้ามาชมได้นะครับผม ถ้า status ไหน สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับตรงด้านล่างนี้ก็จะสามารถ Comment ได้ Comment ได้ด้วยนะครับผมในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนซ้ายมือเดี๋ยวผมลอง Comment ดูดิฮะ โอเคครับสามารถ Comment ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็อยู่ในส่วนซ้ายมือตรงนี้นะฮะก็จะเป็น tagging ต่างๆว่าเราจะเลือกดูอะไรนะฮะในส่วนนี้เลือกคลิปหรือเลือกอะไร นิยายมาใหม่เงี้ย ถ้าเราคลิกในโหมดภาษาไทยนะฮะ นิยายในที่นี้ก็จะแสดง อยู่ในภูมิภาคนั้นทั้งหมดนะฮะภาษาไทยทั้งหมด เราก็จะเห็นรายละเอียด นี่คือ Product นะครับที่วางขายอยู่ในเว็บไซต์ นี่ก็จะเป็นสินค้าอื่นๆสินค้าแบบสุ่มมาให้เราดูนะ แบบคลากันมานะฮะ นิยายเสียงเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาดูได้ นะครับ กดซื้อได้นะฮะหยิบใส่รถเข็น เช็คเอาท์อย่างนี้ได้ครับ ยืนยันนะ เมื่อซื้อแล้วฮะตัว ระบบก็จะมาอยู่ในนี้ฮะสั่งซื้อเนี่ยที่เราสั่งซื้อไปล่าสุดจะอยู่ด้านบนนะฮะ ถูกไหมฮะ October ล่าสุดอยู่ข้างล่างนะฮะ นี่นะครับ99 Coin วิวดูได้นะฮะนี่ฮะสามารถปริ้น เป็น PDF ได้นะครับ เก็บไว้ ถ้าเราจะเข้ามาฟังก็กดบัญชี แล้วก็หนังสือของฉัน นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับจะมีตรงนี้ฮะที่เราเคยซื้อไว้ สามารถคลิกเข้ามาดูได้แล้วก็กดฟังนะ กดฟังได้ที่เราเคยฟังไว้ ที่เราเคยซื้อเอาไว้ เนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ตัวนี้จะไม่เหมือนแอดมินนะครับแอดมินจะสามารถดาวน์โหลดไฟล์เสียงได้แต่ตัว ของ User หรือลูกค้าจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ส่วน Entertainment หรือที่เกี่ยวกับบันเทิงนะฮะตรงนี้ที่เป็นคลิป เราก็สามารถคลิกเข้ามาได้คลิกเข้ามาฟังคลิกเข้ามาดูได้นะ เดี๋ยวในเบื้องต้นคลิปที่ผ่านมาก็สอนวิธีการลงแล้วนะ สามารถดูแล้วก็แชร์เอาไว้ทำ Marketing ต่างๆได้นะเผื่อเรามี ที่อยากลิงก์เข้าไปใน YouTube TikTok อะไรอย่างเงี้ย Twitter หรือ Line Instagram ก็ได้เหมือนกันนะ นี่ เหมือนผมจะเคยลงไลฟ์สดเอาไว้นะ ที่เกี่ยวกับ Entertainment เดี๋ยวผมดูกันฮะ นี่ฮะเนี่ยที่เป็นไลฟ์นะ ก็ยังไลฟ์อยู่ฮะ ก็สามารถลง VO ที่กำลังไลฟ์อยู่ก็ได้นะ แต่ในอนาคตนี่ก็จะเป็นนิยายเสียง นะนิยายเสียง แล้วก็ Product นะฮะก็สามารถ crop ตามประเภทได้ ประเภทนี้สามารถเพิ่มเติมได้จากหลังบ้านเลยนะ แอดมินสามารถเพิ่มเติมเองได้เลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเข้ามาหลังบ้านเดี๋ยวจะ ถ้าเป็นส่วนของแอดมินจะเห็นฟังก์ชัน Category เดี๋ยวผมออกจากระบบจะล็อกอินใน รูปแบบ แอดมินหรือ Owner ดูฮะ นี่นะฮะ Category แล้วก็เลือก ภาษานะฮะแล้วก็มาที่ ผลิตภัณฑ์เนี่ยนี่ฮะสามารถเพิ่มมาได้ ถ้าเราเพิ่มมาใช่ไหมครับ Category ตรงนี้ก็จะปรากฏในฟังก์ชันตรงนี้ได้นะฮะ จะได้เห็นทั้งหมด นิยายเสียงก็แบ่งเป็นแต่ละโหมดไปนะฮะ แบ่งเป็นแต่ละกลุ่มไป นะฮะแบ่งไปได้แต่ละกลุ่ม นี่ครับ นี่ก็เป็น Tag ถ้าเราอยากไป Tag ไหน กดคลิกเข้ามาได้นะ โอเคครับ ในเบื้องต้นก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ